ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
พี่สนใจไหมคะ อร่อยอร่อยนะพี่ ไม่แพงขวดละสามสิบห้าบาทเองค่ะสนใจไหมคะ อืมของอร่อยก็ไม่เอาอ่ะเออปลาร้าจ้าปลาร้าค่ะปลาร้าไหมคะเอาฮะ ไม่ไม่ยังไม่ได้ถามเลยไม่ใช่ไข่เหลือรีบต่อเลยไม่มีตังค์อะสิเราอ่ะ เออพี่คะ
ชุนชุนเป็นคนอีสานชุน
ปะ โอ้คนอีสานต้องซื้อแน่นอน
ก็เอาครับ
ไหวไหว มันอย่างล่ะ
กินบ่เป็นมันขิว
โอ้โห
เขาบอกกินไม่เป็นมันฉุน
เดี๋ยวมันลาดเลยโอ้ยทำไมอะคะปลาร้าอร่อยอร่อยเออคุณคะซื้อปลาร้าไหมจ๊ะปลาร้าแซ่บๆนัวๆปลาร้าค่ะนี่ทำใหม่สดทุกวันเลยค่ะ
อะไรเนี่ย น้ำปลาร้าอะไรเนี่ย
สุนารีไงคะ
อ๋ออันนี้กินไหมพี่ลมพรอยู่
ก็ไม่เป็นไรของพี่ไม้ก็อร่อยเนี่ยของพี่สุก็ลองชิมสิคะ
อ่ะแต่ไม่ชอบกินเป็นน้ำปลาร้าชอบกินแบบเป็นตอนๆตัวตัว
อ๋อ
มีเป็นไหไหม
ฮะ
ถ้าไม่มีขนาดนั้นไปไปเกะกะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรติดต่อไปที่เพจบ้านสุนารีนะปลาร้าสุนารีก็ได้
คุณผู้ชมดูดูคนเรานะมาทำงานยังมา
ทำไมอ่ะ
tie-in ในรายการเขาอ่ะ แต่ละคน
ทั้งคนไปเปิดรายการก่อนไหมล่ะ
อ่ะเอามาเอามาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน ทำไมอะวันนี้มาเดินมาเดินขายน้ำปลาร้า
โอ้ก็เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
อะไรที่เป็นเงินเป็นทองงอกเงยได้เราก็ต้องทำทุกอย่างแหละค่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่ถ้าสนใจปลานิลแดดเดียวศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
พูดให้ครบ
หรือไม่งั้นก็ add ไลน์ไปที่นะคะมี at ข้างหน้านะคะ H I A R P A แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
คุณแม่ทีหลังอย่าเปิดโอกาสให้สองคนนี้นะมีโอกาสไม่ได้ tie-in ตลอดเลยแล้วก็อย่าลืมเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมเข้าไปในเพจของหนูแหม่มได้นะไปสั่งในนั้นได้เลยแต่วันนี้แขกรับเชิญของรายการผู้หญิงทำมาหากินมีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงเล่ขายแบบนี้สุดท้ายได้ดิบได้ดี
เออคุณแม่ เหรอ
อ้าว
กุ้งเนี่ยนะเอาไปปล่อยให้ที่ไหนเนี่ยไปถามใครใครก็ไม่ซื้อ
ค่ะ
เฮ้ย
แต่วันนี้บอกเลยว่าครึ่งล้านเอางี้ดีกว่า
อืม
ครึ่งล้านต่อ
ต่อเดือน
ต่อเดือนเหรอ
ต่อเดือนพบกับน้องปิ๊กปอไร่ขิงกุ้งเผาเลยค่
ว้าว
เย
ะ
้
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
กว่าน้องเขาจะมีร้านใหญ่โตแบบนี้เนี่ยเขาก็ลำบากมาก่อนนะต้องไปเล่เล่ขายกุ้งยังไงอะ
ค่ะ ตอนแรกก็เผากุ้งส่งตามบ้านนะคะไปเอากุ้งจากเพื่อนมาค่ะ
อืม
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งขายค่ะเอาไปส่งตามบ้านตอนแรกๆก็ขายได้สี่ห้าโลค่ะต่อวัน
ท้อไหม
ก็ก็ท้อนะคะพี่ก็พยายามอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วคราวนี้ก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้าน <laughs> ค่ะคราวนี้ก็เลยเอ้ยเรารู้ราคากุ้งก็เราไปเอากุ้งมามาขายดีกว่าค่ะ
ขายเองเลย
ค่ะขายเอง
ตอนนี้เห็นบอกว่าได้ เกือบครึ่งล้านเลยเลยหนู
ค่ะยอดมันเยอะค่ะพี่แต่ว่าเรายังไม่ได้หักต้นทุน
แล้ววันนี้เอาอะไรมาให้พวกเราได้ชิมบ้างมันดูน่าทาน
เยอะเลย
แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เมนูที่ร้านมีทั้งหมดกี่เมนูลูก
สิบเอ็ดเมนู
สิบเอ็ดเมนูเริ่มต้นที่
อันนี้
พี่สุอยากเริ่มต้นที่ไหนก่อน
กุ้งผัดกระเทียมค่ะพี่เมนูนี้จะขายดีมากเลยนะคะ
เหรอจริงปะลูก
เพราะว่าเราใช้กุ้งเป็นๆจากบ่อ
ว้าว
ที่ร้านจะมีกุ้งเป็นบ่อเลยค่ะ
กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ
อันนี้เป็นยำแซลมอนค่ะ
แซลมอน
ค่ะอันนี้ลูกค้าชอบทานมากค่ะ
ค่ะและนี่ปูไข่ดอง
อันนี้เป็นปูทะเลไข่ดองน้ำปลากวนค่ะอันนี้ที่ร้านดองเองค่ะพี่
กุ้งเผาแล้วค่ะพี่ขา
กุ้งเผาที่ร้านจะมีตั้งแต่ไซส์สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะแล้วก็ห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ไซส์ใหญ่สุดคือ สิบถึงสิบเอ็ด ตัวโล
เยอะเยอะลูก
หกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สิบเอ็ดตัวหนึ่งโลอุ้ยถือว่าเยอะนะพูดพี่ตั๊ก
ตัวกำลังดีนะ
ขอบคุณมากเลยเกรงใจจังเลยน้ำจิ้มก็สำคัญ
น้ำจิ้มนี่ลูกค้ามาเพราะน้ำจิ้มเนี่ยแหละค่ะพี่
อ๋อจริงเหรอเราเด็ดตรงไหนหนู
ทำวันต่อวันค่ะ
ใช้พริกอะไรลูก
ใช้พริกสวนค่ะ
น้ำลาย
น้ำลายแตกเลยค่ะ
เอานะ
ฮะ
ที่ตรงนี้แหละอร่อยอยากแทะแต่แทะไม่ได้อ่ะ
จริงๆมันต้องกิน
อร่อยมากอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เหรอน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่คุณแม่ถ้าได้นี่นะ
มีรสมือมาก
ข้าวร้อนๆนะจะกินแล้วนะ
นี่เมื่อไหร่จะเข้าปากเนี่ยเก่งยังเยี่ยวเหนียว
มีปูจะเอาข้าวมีข้าวจะเอาปู
อุ้ยหายเอ้ย
เป็นไงเป็นไง
หายเป็นไงวะ
ของก็สด
แล้วอันนี้มันอะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
อันนี้ปูอบภูเขาไฟค่ะพี่
น้ำจิ้มโดนมาดูอีกหนึ่งมาดูอีกหนึ่งเมนูมาดูอีกหนึ่งเมนู
ปูอบภูเขาไฟ
ว้าว
ไข่ปูสิ
signature ของที่ร้านเหมือนกัน
ปูนมสดอบภูเขาไฟค่ะ
ในกระดองปูอ่ะน้องเขาใส่นมสดเข้าไปน่ะเจ๊
แล้วมันจะได้ไม่แข็งคุณแม่
แล้วถัดมา
ปวดหัวนะ
ถัดมาตัวนี้
อันนี้หอยเชลล์ย่างเนยค่ะ
อันนี้เป็นหอยเชลล์ย่างเนย
ค่ะหอยเชลล์ที่ร้านสดค่ะพี่แล้วก็ราดไข่กุ้งหอมเจียว
มันนิ่มมันไม่แข็ง
อันนู้นผ้าหอยนิวซีแลนด์ค่ะที่เอามาเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นค่ะ
คุณแม่แต่ยังไม่หมดเท่านี้
อะไรคะ
น้องปิ๊กเขาบอกว่าวันนี้จะมาโชว์เคยได้ยินชื่ออาหารนี้ไหมหมึกผัดกะปิซึ่งน้องปิ๊กไม่ได้ทำเองนะน้องปิ๊กพาคุณแม่มา
แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
ค่ะ
ขอต้อนรับแม่ตุ๊กค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แม่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
แม่อย่าทำล่วงใส่เท้าชนะพกหินด้วย
พกตั้งแต่สมัยตอนที่ทำกุ้งเผาเดลิเวอรี่ส่งอะค่ะพี่
อันนี้มาโชว์ค่ะ
เอามาโชว์เฉย
ๆครกนี้
ไม่ได้เอามาใช้เอามาโชว์
ๆเครื่องปรุงของเราต้องใช้อะไร
กระเทียมสับค่ะพี่มีรสดีมีกะปิมีน้ำตาลทรายมีน้ำมันหอยมีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีต้นหอมมีหอมเจียวค่ะ
เราต้องใช้ไฟแรงขนาดนี้เหรอแม่
อีกแล้ว
เบาเบาไป
ไฟ
คือทีมงานทีมงานฉันจะใช้ไฟแรงให้
ให้แม่ทอดก่อนบิ๊กจ๋าตอนที่เอากุ้งไปเล่ขายเนี่ย แล้วไม่มีคนซื้อรู้สึกยังไงตอนนั้น
อารมณ์มันแบบ
ท้อ
มันท้อค่ะพี่น้อยใจ
ท้ออยู่แล้วแหละ
น้อยใจว่าเออทำไมแบบ
โบมีน้อยใจด้วยนะ ของเราดีแท้ๆไม่สนใจเราเลยอย่างเงี้ยนะ
หนูแวะไปเล่ขายหลายร้านไหม
หลายร้าน
หลายร้านอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ประมาณ เจ็ดแปดร้านนะคะวันนั้น
ไม่มีเลยไม่มีใครรับของเราเลย
เขาก็ไม่รับ
เขามีลูกค้าประจำหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าร้องไห้เลยอ่ะ
หรอลูกเหรอ
ก็ขึ้นมาบนรถแฟนก็จะถามว่าขายไม่ได้เหรอเขาเห็นเราเดินหน้าซีดกลับมาเขาก็รู้แล้ว
แฟนถามเลย
ค่ะ
งั้นแสดงว่าก่อนที่จะ Delivery ก็เกิดจากความท้อนั่นแหละท้อที่เราจะเอากุ้งไปเล่ขายจนในที่สุดเนี่ยเราก็เป็น Delivery ก่อนพอ Delivery เสร็จสักพักค่อยมาตั้งเป็นร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ร้านได้มายังไง
ร้านได้มาก็ตอนนั้นนะคะช่วงนั้นขายกุ้งเสาร์อาทิตย์อะค่ะจะขายได้ประมาณวัน สิบห้าถึงยี่สิบ โลคราวนี้เราก็เห็นว่ามันเริ่มมีลูกค้าแล้วค่ะพี่มีเพื่อนนะคะช่วงจังหวะเพื่อนบอกมาถามว่ามีห้องพี่สาวจะให้เช่าต่อเอาไหมเซ้งสองหมื่นค่ะเราก็ขายมาเรื่อยๆมันก็ขายดีอะค่ะ
แต่อะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจอะ
เออ
จนแบบกระแสหนูถึงดีเกินคาดอะหนูคิดว่าเพราะอะไร
เราขายราคาไม่แพงของสดแล้วก็ลูกค้ากลับมาก็เพราะความสดแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยค่ะพี่
เขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดเด็ดจริงใช่ไหมพวกเรา confirm นะ confirm เลยคุณผู้ชมค่ะน้ำจิ้มแบบสุดยอดมากเลย
หอมพริก
ไปถึงไหนแล้วคะทางนู้นหอมมากเลยพี่ซู
อุ้ยเขาใส่ต้นหอมเป็นต้นๆนะคะเป็นดุ้น
แม่คล่องจังเลยอะหนูหนูมากดูดิ
งั้นอยู่ที่ร้านเนี่ยคุณแม่จะอยู่ในครัว
แม่เป็นแม่ครัวหลักเลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
แต่
แม่มีมือสอนไหมแม่
มีสอนลูกน้องเป็นหมดแล้วค่ะ
เย้
ดูสิคะ
สุดยอดเลยพี่ซูมีพริกอยู่ข้างๆปลาหมึกชิ้นใหญ่มากเลยดูน่าทานมาก
คุณแม่บอกไม่ใส่ผงชูรสด้วยใส่แต่รสดี
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะพี่สุเนาะ
แม่
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
กะปิ
ข้าวสวยจริงเลยอร่อยตักน้ำด้วยนะ
คือคือกะปิมันนัวอยู่แล้วไง
กะปิแม่หอมหอมเนาะให้ลองดิ
แหมเดี๋ยวก่อนก็ได้
กลมกลม
เนาะกะปิมันหอม
หวานก็เลยดี
น้ำมือไหลเลย
ข้าวสวยนะ work มากเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
เหมาะกับราดข้าวมากเลยแล้วคลุกพริกใส่ด้วยนะพี่สุเนาะ
มีอย่างนี้แล้วก็มีไอ้นี่จะกินข้าวสวย
หวานหวานหน่อยหวานหวานเค็ม
ช่วงถ้าคุณรักผม
ปัญหาของหนังศีรษะและเส้นผมเอาแบบเส้นผมบางทั้งศีรษะเลยนะคุณคิดว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะมีปัญหาแต่ปัญหานั้นเกิดกับแขกรับเชิญของเราในวัยแค่สิบห้าปีเท่านั้น
ตอนนั้นอายุสิบห้าไปหาหมอแล้วก็ไปตามคลินิกต่างๆอะค่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหมลูก
ไม่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างหนูว่ายังไง
ก็ล้อหัวโปกอะไรประมาณเนี้ยครูเห็นครูก็คิดว่าเราไปทำคีโมมาหรือเปล่า
หนูไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะครู
คือไม่กล้าเดินไปไหนมาไหนเลยออกไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็ไม่กล้า
ไม่กล้าออกไป
ใช่
เพราะความมั่นใจเราหายไป
ใช่ค่ะก็ค้นหาตามอินเทอร์เน็ต YouTube หนูก็เลยมาค้นพบฮาวิล่าค่ะทีนี้ก็เลยลองเปิดใจใช้ดูรู้สึกว่าสบายหนังศีรษะมากขึ้นเหมือนได้ชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากหนังศีรษะออกไปเลยค่ะพี่หนูแหม่มอันนี้คือตื่นเต้นมากๆคือได้จะได้ผมใหม่กลับมาเลย
ฮาวิล่าเป็นสมุนไพรสดมีทั้งอัญชันเห็ดชุมใหญ่บอระเพ็ด และมีอีกหลายตัวซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรสดที่ดูแลบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมโดยตรง และอีกข้อเด่นหนึ่งของฮาวิล่าที่ทุกคนชอบก็คือหลังจากที่สระเสร็จแล้วเราปล่อยให้แห้ง
ค่ะ ใช่
โคนผมเรายก
ผมไม่รีดแบนเลย
สาวๆหลายคนเวลาสระผมกลัวเหลือเกินว่าหลังจากที่ผมแห้งหรือว่าหลังไดร์เสร็จแล้วเนี่ยผมเราจะลีบแบนแต่ปัญหานั้นจะหมดไปถ้าหากว่าคุณใช้ฮาวิล่าค่ะเท่ากับว่าวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนเพราะฮาวิล่าไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนมากๆเลยคือตอนนี้ผมกลับมาสวยแล้วก็
สวยนี่ไงเห็นไหมสะบัดได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
คุณผู้ชมมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาหยิบมือถือขึ้นมาวันนี้เรามีโปรเด็ดๆมาฝากอย่างแน่นอนโปรที่คุณผู้ชมจะได้รับวันนี้บอกตรงนี้เลยว่าเป็นแชมพูขวดใหญ่หนึ่งขวดโทนิกขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวดและครีมนวดขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งหลอดค่ะคุณผู้ชมโทรเดี๋ยวนี้แล้วจ่ายตอนนี้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้คุณผู้ชมค่ะ at sign ฮาวิล่า H A V I L A H ค่ะชีวิต happy เพราะมีฮาวิล่า
ร่วมทำมาหากินโดยคอดี้พลัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
ช่วงโควิดก็เป็นยังไงบ้างกระทบไหมของหนู
มากค่ะพี่
เฮ้ยเหรอลูกเหรอยังไง
เงียบมากค่ะพี่ค่ะแต่หนูก็เน้นส่ง เดลิเวอรี่ ค่ะพี่
เห็นบอกช่วงแรกๆรายได้ติดลบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
รายได้กับรายจ่ายไม่ balance ร้องไห้เหรอ
ร้องไห้ค่ะพี่ลูกเล็ก
มันเขาคุยมีลูกกี่คนคะ
สามคนค่ะ
อายุเท่าไหร่กันบ้าง
ก็มีสิบสามปีค่ะพี่แล้วก็มีหกปีค่ะแล้วก็มีคนเล็กสุด
กำลังใช้เงินเลยสามขวบ
กำลังเรียนเนาะคุณยายเนาะคุณยายก็ช่วยหาในครัวไง
น่ารัก
เห็นบอกว่าหนึ่งในเบื้องหลังที่ทำให้เรามีกำลังใจก็คือหนึ่งลูกสองคุณแม่และยังมีคนสำคัญอีกหนึ่งคนคือ
แฟนค่ะ
คุณสามี
สามีเขากำลังให้กำลังใจอะไรบ้าง
เขาคอยผลักดันตลอดอะค่ะพี่แบบว่า อย่าท้อดิสู้ดิ
ให้กำลังใจ
ค่ะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจะชอบบอกอย่างนี้
ค่ะแฟนน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ให้ให้แค่กำลังใจที่บ้านนะคะมาให้กำลังใจถึงนี่ด้วยค่ะ
มาด้วย
มาด้วยพี่แจ้สามีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แจ้มา
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สูงมากครับพี่แจ้
สีเดียวกับสามีฉันเลย
แจ้สูงเท่าไหร่พี่แจ้
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ไหนพี่แจ้เข้ามาแล้วสักเพลงค่ะสักเพลงค่ะ
คนละแจ้พี่แจ้ขาตอนแรกที่เห็นปิ๊กเขาทำแบบไม่มีใครรับกุ้งเขาพี่แจ้ว่าไง
ก็ไปไปอีกร้านหนึ่งก็ไปๆครับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย อะไรที่ทำให้ไม่ท้อเป็นกำลังใจให้เมีย
มีลูกครับต้องคอย ต้องให้กำลังใจเขาตลอด
ต้องสู้
ตอนบอกเขาบอกเขาว่าไง
พูดยังไง
ปกติก็ไม่ค่อยพูดให้กำลังใจกันหรอกเขาก็จะบอกรักกัน ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้อิจฉาตาเหลือกกันหมดเลยแถวนี้
เขาเขาจะไม่ค่อยพูดเขาใช้ภาษากาย
เขาเขาเขาจะบอกว่าสู้ดิ
สู้ดิ
อย่าท้อดิ
สู้เนี่ยหมายถึงอะไรการทำงานหรืออะไร
ก่อนนอนด้วยอ่ะ
เราเนี่ยแหละ
สู้สิ
เห็นบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งลำบากถึงขนาดไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แจ๊
ใช่ครับ
ผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
รับจ็อบมีขี่วินมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สู้
ต้องบอกเลยพี่แจ้ก็รับราชการเป็นทหารเนาะอันนั้นก็คืออาชีอาชีพหลักของเราแต่ในเมื่อมันไม่พออ่ะก็ต้อง
เสริมเนาะ
หาอาชีพเสริมพี่แจ้พี่แจ้ออกเวรเสร็จแล้วก็ไป
ไปขี่วินมอเตอร์ไซค์
ได้ได้พอได้ไหม
ก็ช่วงเช้าก็ ก็ได้ครับสามสี่ร้อย
พี่วิ่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวิ่งวินเนี่ย
ก็หกโมงเช้ายันเก้าโมงสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ได้ไม่กี่ชั่วโมงหรอกพี่ตั๊กเพราะว่าต้อง
ต้องทำงาน
ทำงานใช่
เหนื่อยไหมพี่ตอนนั้นเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สู้ต่อไป
ครับก็สู้อย่างเดียวครับ
เขาก็จะบอกว่าสู้สู้ดิ อย่าท้อดิ
มันก็เลยทำให้ปิ๊กอยู่เฉยไม่ได้เหมือนกันในเมื่อถ้าเราจะสู้แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยในฐานะแม่ของลูกๆก็คือเริ่มจากการที่เอากุ้งไปเล่ขายนี่แหละ เล่ขายก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเลยคุณผู้ชมค่ะเล่เป็นสิบสิบร้านเหมือนที่น้องเล่าตอนต้นจนมาถึงเปิดร้านแล้วในที่สุดคำว่าสู้คำเดียวมาถึงวันนี้ได้เดือนหนึ่งก็เกือบครึ่งร้านเลยอ่ะ
ดีใจด้วยอ่ะ
ยินดีด้วยแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่ายอดกำไรนะคุณผู้ชมค่ะน้องก็ต้อง
ต้นทุนแล้ว
คือซื้อของมาขายไปซื้อของมาขาย
คุณแม่กว่าจะได้
เราเอาแค่พออยู่ได้ค่ะพี่
ในยุคนี้เนาะน้ำปิ๊กเนาะ
มันก็เป็นทุนหมุนเวียนอย่างน้อยเราก็ยังได้ช่วยแจ้อีกทางนึงด้วย
แจ้ภูมิใจไหม ที่เป็นจุดหนึ่งที่ผลักดันจนมาถึงทุกวันนี้
ภูมิใจครับ
ก็ขอให้จากวันนี้หลังจากออกรายการไปให้ลูกค้าเข้าไปอุดหนุนเยอะๆนะคะทั้งหน้าร้านแล้วก็ Delivery
Delivery ด้วย
จะตามไปได้ที่ไหนยังไงบอกบอก
เดี๋ยวฝากร้านไว้สักครู่ได้ไหมคะแต่เรามีเรื่องเซอร์ไพรส์จะเจ๊วันนี้ วันนี้ปิ๊กจะมาเซอร์ไพรส์คุณสามี
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้โชว์บอกรักกันตอนก่อนนอนทุกคืนยังไม่พอใช่ไหม จะให้พวกเราตาร้อนตาเหลือกกันมากขึ้น
แม่คุณแม่ก็ต้องให้มันสุดค่ะ
ปิ๊กเตรียมอะไรมา
มาน้องปิ๊กค่ะวันนี้น้องปิ๊กมีของมาเซอร์ไพรส์คุณสามีเด็กๆก็เข้ามาเลยลูก
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยปิ๊กให้สิปิ๊กถือเลย
รองเท้าค่ะ
เกิบเกิบซื้อเกิบ
ทำไมถึง
นี่เมื่อวันนี้อะไรพวกพี่นี่ คนนี้บอกเมียสิจ้าแจ้
ทำไมถึงเลือกซื้อรองเท้าให้เขา
ไม่ค่อยได้ซื้อรองเท้าให้เขาค่ะพี่ ค่ะเพราะว่า เขาจะชอบบ่นตลอดเลยว่ารองเท้าพังแล้วเนี่ยรองเท้าพังแล้วเนี่ยทำไมไม่ซื้อสักที ก็จะเป็นคนที่แบบว่าต้องรอให้พังก่อนแล้วถึงซื้อ
แม่เราดูได้ไหมอ่ะ
วันนี้ให้สองคู่เลยค่ะ
เคยมีของขวัญแบบนี้ให้กันบ่อยๆไหมคะ
เออแต่ก่อนนะให้นะคะพี่เดี๋ยวนี้เหมือนกับเงินมันอยู่ที่หนูคนเดียวไงคะหนูเป็นคนเก็บเงินคนเดียวคราวนี้ เวลา
ถูกทางแล้วหนูต้องเก็บคนเดียว
ค่ะ ก็นานๆทีก็จะให้ค่ะพี่
พี่แจ้เป็นไงถูกใจไหม
แจ้ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
โอ้ยโอ้ยสองคู่
พี่ให้รองเท้าแล้วอยากพูดอะไรให้พี่แจ้ไหมคะ
อยากขอบคุณเขาค่ะที่ทุกวันนี้เขาเหมือนเป็นแรงผลักดันมาตลอดอะค่ะถ้าไม่มีเขาผลักดันวันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้จะได้ขายกุ้งไหมค่ะพี่
ถ้าไม่มีแจ้ที่คอยเป็นสนับสนุนเราวันนั้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
กำลังใจ
และแจ้ล่ะแจ้ล่ะ อยากบอกอะไรปิ๊ก
ขอบคุณครับเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยเรื่องที่ร้านเรื่อง เรื่องที่บ้านด้วยเขาก็ดูแลหมดเลยเพราะว่าผมก็ทำงานหนักช่วงนี้งานเยอะ เพราะเขาก็ดูแลทุกอย่างเลย
ต่างคนก็ต่างดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าเรารู้ว่าแต่ละคนนั้นมีภาระหน้าที่หนักแตกต่างกันไปต้องบอกว่าประคับประคองกันไปคุณผู้ชมค่ะเนี่ยชีวิตคู่จริงๆแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้แหละถ้าเราไม่ประคับประคองไม่อีกคนนึงอาจจะท้อเพราะฉะนั้นอีกคนนึงห้ามท้อเราก็ต้องสนับสนุนให้สู้นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ตัวอย่างที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำมาหากินต่อไปนี่หนึ่งคู่ทำให้เราเห็นแล้วในวันนี้จริงๆไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สนับสนุนสามีภรรยาแม่ด้วย
คุณแม่ด้วย
แม่ก็น่ารักแม่ก็สู้
ถ้าไม่มีแม่ก็น้องพี่เพราะว่าลูกค้าติดกับข้าวแม่
แม่
มือแม่เนาะ
แม่ทำอร่อยจริงอาเจ๊คะ
เขาซื้อรองเท้า
ภรรยา
เขาซื้อรองเท้าให้แล้ว
อยากทำอะไรคะ
ไม่ให้ของขวัญอะไรเขาหน่อยเหรอคะ
หอมแก้มหอมเลยหอมเลยหอมเลยก็แล้วแต่
เอา
บัวให้ น่ารักอ่ะเอาแก้มให้เขาหอมหน่อย
เอาแก้มให้เขาหอมหน่อย
น่ารักเลย
หมดแค่นี้แล้วกลับบ้านเลยได้ไหม
ฝากร้านเลยค่ะเพราะว่ามันมีคนอิจฉาจะกลับบ้านแล้วค่ะ
ก็ไปได้ที่ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผานะคะ อยู่วัดไร่ขิงค่ะเข้ามาจากปากทางเพชรเกษมสามร้อยเมตรค่ะ อยู่ซ้ายมือค่ะ
ก่อนถึงวัดไร่ขิง
ก่อนถึงวัดหนึ่งกิโลค่ะ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะเพื่อกันพลาดนะขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จคุณแม่ด้วยขอให้แข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายแบบ
ช่วงนี้นะคะคุณแม่
ช่วงหน้าสิคะ
พักแป๊บนึงตอนนี้พักแป๊บนึง
อ๋อเหรอฮะ
และช่วงหน้าเนี่ยพบกับเสี่ยเขาจะมีเซอร์ไพรส์เราใหญ่หลวงมาก
จริงเหรอ
ใครรู้ไหม
ใครคะ
เสี่ยเชนค่ะ
โอ้ยเสี่ยพันล้านสักครู่เดียวค่ะ
มั่นใจผมมั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
รับเสียเชนธนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แสดงความยินดีกับยอดขายที่ทะลุเป้าไปแล้วนะฮะดวงดาวที่เลขเท่าไหร่คะเสีย
โอ้ โอ้ปีปีนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าต้องไปดูตามหน้าข่าวธุรกิจเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วการบอกยอดเป็นการชี้นำ
เย่
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณนะฮะโดยเฉพาะแฟนๆผู้หญิงทำมาหากินนะสายไม่สายเข้าตลอดนะฮะก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วทะลุเป้าเลย อ่า
เป็นคนขยันคนดีมีน้ำใจนี่
อ่าฮะ
ยอดขายทะลุเป้าแล้วมีน้ำใจกับลูกน้องนะ
ยังไงยังไงยังไง
เออ
ให้รางวัลลูกน้องแสนๆเลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวน
<laughs>
แจกกันถล่มทลาย
อกจากหยุดให้เกือบเดือนแล้ว
อยู่ได้เกือบเดือน
หยุดเกือบเดือนนะคุณผู้
อ่า
ใช่
ชมค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยติดตามข่าวว่าเอ้ยมีการให้รางวัลพนักงานเนี่ยโอ้เป็นหลักแสนหลายคนอันนี้จริงๆมีที่มานะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้จัดงานปีใหม่
ครับ
เราก็เลยเอาเงินหลักล้านที่ไม่ได้จัดงานเนี่ยมาจับฉลากให้น้องๆดีกว่าคือเราเนี่ยก็เหมือนว่าให้พนักงานทุกๆคนเนี่ยเขียนพรที่อยากได้มาข้อละหนึ่งแสนบาทจำกัดว่าเออหลายคนอยากได้รถอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่กล่องมาแล้วมันไม่น่าเชื่อนะสุดท้ายเป็นเรื่องสถาบันครอบครัวจริงๆนะครับเพราะว่า
อืม อืม
finally เนี่ยหยิบขึ้นมาคนแรกเนี่ยเขาเขียนว่าขอให้คุณพ่อหายป่วยอ๋อซึ่งกลายเป็นว่า หนึ่งแสนบาทนั้นนะคือได้ไปจ่ายค่ารักษาคุณพ่อของพนักงานเรา
ดีจังเลย
โอ้แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ได้ไปก็คือลูกอยู่ในท้องประมาณห้าเดือนก็น่าจะเป็นค่าคลอดค่าทุนการศึกษา
อ่า อ่า
นะครับเอออันนี้ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่อย่างน้อยเนี่ยทุกๆคนที่ได้อุดหนุนคอลลาเจนกระป๋องทองเราเนี่ยก็ได้ส่งต่อทั้งบุญกุศลกำลังใจไปให้พนักงานที่กำลังสร้างครอบครัวหรือว่า
อือฮึ
คุณพ่อที่ป่วยอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะมีโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าเปิดต้นปีมาเอาไปวางที่บ้านกันดีกว่านะครับ
ใช่
มา
เพื่อนับหนึ่งใส่ใจตัวเองกันนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับก็ชื่อโปรว่าหนึ่งล้านมิลลิกรัมในราคาเดิมครับผมอ่านะฮะวันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่านี่คือคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับซึ่งเป็นแบรนด์คอลลาเจนชนิดผงหรือชงดื่มซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในปี
มา ครับผม นี่
สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับแล้ววันนี้ครับขอชงแก้วแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบ
คิดถึงเสียงนี้จังเลยอ่ะ
เอ๊
เออ
แก๊ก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 โอ้ไม่ได้ชงมาเป็นเดือนนะฮะเอออ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มี
ไม่ได้ชงหลายวันไม่ได้ชงหลายวันใช่ ใช่
เออ
น้ำตาลนะฮะ
เออ
อันนี้คุณแม่เลง เลงกันแล้วเดี๋ยวโอน้อยออกโอน้อยออกอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีภาพของลูกค้าป้ายแดงมาครับชื่อว่าป้าพรป้า
โอเค
อ่ะ
พรเนี่ยเป็นพนักงานนวดแผนไทยเขาบอกว่าตอนนี้ในวงการคนนวดแผนไทยเนี่ยนะครับก็มีกระป๋องนี้เอาไว้ในออฟฟิศทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเขา
ค่ะ
อืม
ต้องใช้มือใช้อะไรเนี่ย
ใช้ใช้แรงนะ
เออนวดแล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีสถิติว่าเขาเนี่ยเคยรู้สึกว่าเอ้ยนวดประมาณหกชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะครับแต่พอทานแล้วทุกวันนี้ครับแปดถึงสิบชั่วโมงเขาก็ลุยเขาก็สู้
อืม อืม
พลิ้วพลิ้ว
อืม
สู้บ่อยั่นทำมาหากินเด้อนะครับเขาก็จัดเต็มเลยนะฮะทุกวันนี้ก็เลยเป็นแบบว่าเอ้ยส่งภาพมาบอกว่าเชิญชวนทุกคนเถอะว่าวันนี้เราไปถึงทุกวงการแล้วจริงๆนะครับหรือว่านี่
เอ อ
อืม
ฮะคุณบิวครับเป็นพนักงานที่แบบว่าเป็นพนักงาน้ที่เล่นเกมไปด้วยทำงานไปด้วยแต่ที่ออฟฟิศก็ไม่ว่านะครับเพราะว่าเขาก็ทำงานได้ดีนะครับเขาก็เปิดเกมไปด้วยเล่นไปชานมไข่มุกอะไรมา
โอ โอ้ อื ม
สั่งนะฮะสั่งมาส่งถึงออฟฟิศตลอดนะครับแล้ววันหนึ่งครับเราก็มีแคมเปญอยากให้ทุกพนักงานทุกคนไปวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกเขาวิ่งไม่ไหวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอน้ำหนักตัวเยอะนะครับหัวเข่าเนี่ยต้องแบกน้ำหนักสองในสามของร่างกายตั้งแต่เหนือเข่าไปนะฮะ
อืม เป็นเป็นเป็นพี่ก็เป็น
ใช่กลายเป็นว่าเรื่องวิ่งเนี่ยก็ต้องแบบเอ้ยลองค้นหาข้อมูลนิดนึงนะครับซึ่งคุณบิวก็เลยบอกว่าเอ้ยเห็นคุณพ่อคุณเชนนะครับได้ทานก็เลยลองจัดบ้างครับทุกวันนี้เริ่มวิ่งเหยาะๆแล้วก็เริ่มแบบว่าดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองน้ำหนักเริ่มลงแล้วด้วยนะ
เออ
อยู่บนลู่นะโอ
ครับซึ่ง อ่าซึ่งเกิดจากการวิ่งอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ควบคุมอาหารนะฮะวันนี้ก็
้
ค่ะ
ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนใส่ใจตัวเองในปีใหม่นี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเอาไปวางที่บ้านผมว่าเป็นแรงบันดาลใจได้ดีนะครับว่าเตือนสติเราให้ตักวันละช้อนแล้วก็ใส่ใจในเรื่องการทานอาหารใส่ใจในเรื่องการพักผ่อนนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยดีกว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ มามามา
วันนี้ครับซื้อสองกระป๋องทานได้เกือบสี่เดือนนะครับจาก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ต่อแรกเราลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่แล้วแหละแต่วันนี้ซื้อสองกระป๋องแถมสามกระป๋องไปเลย เปิดปีใหม่นะครับให้ทุกคนได้ซื้อนะฮะห้ากระป๋องหนึ่งล้านมิลลิกรัมในราคาเดิม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับวันนี้ให้ สองพัน สิทธิ์เลยเพราะว่าเราไม่ได้ขายมาเดือนหนึ่งเข้าใจว่าทุกคนทุกคนอยากสั่งแบบแก้แค้นผมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมนะครับโทรมาให้ทันนะครับ สองพัน สิทธิ์ครับหนึ่งล้านมิลลิกรัมราคาเดิม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมแล้วโทรมาครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าตลอดชีวิตนี้ยังไม่เคยสั่งของผ่านทีวีเราขอเป็นแบรนด์แรกที่ทำให้คุณประทับใจครับเพราะว่าวิธีการเนี่ยง่ายมากโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องจดเลขบัญชีไม่ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับพนักงานจะเอาห้ากระป๋องทองเนี่ยรวมแล้วหนึ่งล้านมิลลิกรัมเนี่ยนะครับไปส่งที่บ้านแล้วค่อยจ่ายเงินเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็แบบว่านัดแนะได้เลยนะเงินเดือนออกวันไหนสะดวกวันไหนอยู่บ้านวันไหนเพราะว่าอันนี้เก็บเงินปลายทางฟรีนะครับแล้วนี่ฮะเป็นการยกแก้วครั้งแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ แล้วก่อน
ชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วก็รู้สึกเหมือนกินน้ำเปล่า
คุณผู้ชมคะประหนึ่งว่าเรากำลังโอนน้อยออกเพื่อที่จะได้เชนอ่ะนึกออกไหมเพื่อที่จะได้เชนอ่ะ
ได้ดื่มแก้วนี้โอเคนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีสูตรที่แบบว่าพี่ตั๊กถืออยู่นะโอ้เพราะดื่มทุกวันสบายใจนะฮะและอย่างคุณพ่อผมก็ทานน้องใบเฟิร์นพรีเซนเตอร์ก็ทานทุกๆคนก็ทานนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าย้ำเลยนะครับปีนี้โปรนี้เนี่ยมีครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ
สั่งสั่งสั่ง
rebrand แล้วนะฮะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับอามาโดจะมีแถลงข่าวใหญ่นะครับ
แบ่งกันแบ่ง
ในแง่ธุรกิจนะฮะแล้วก็เปลี่ยนโลโก้นะครับเป็น rebrand
เปลี่ยน
อ่ารีแบรนด์ด้วยค่ะ
ด้วยเปลี่ยนกระป๋องด้วยแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าไซส์นี้ลูกค้าประจำต้องตุนไว้ครับเพราะว่านี่จะเป็นเดือนสุดท้ายที่คุณจะซื้อโปรนี้ได้ครับเดือนหน้าเนี่ยกระป๋องจะเล็กลงนิดนึงนะฮะวันนี้นะครับครับซื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรกันสอง
รีบเลยนะ
โอเค วันนี้นะซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสามกระป๋องใหญ่นะครับวันนี้จำกัดแค่ สองพัน สิทธิ์นะครับโปรโมชั่นนี้มีจำกัดเท่านั้นนะฮะไม่มีเพิ่มไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าของแถมเนี่ยแพงกว่าของซื้อนะครับก็ต้องขออนุญาตกรรมการนะครับวันนี้ซื้อสองกระป๋องแถมสามกระป๋องได้หนึ่งล้านมิลลิกรัมนะครับทานได้นู่นเลยฮะเกินสิงหากันยาตุลาเลยนะครับจ่ายแค่
อืมใช่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับแล้วก็มีบริการผ่อนชำระด้วยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงสี่เดือนผ่านบัตรเครดิตไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะครับลองโทรมาปรึกษานะฮะผมกำลังจะย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายนะครับอยากให้ทุกคนถ่ายรูปไว้ก่อนจดเบอร์ไว้ก่อนค่อยๆทยอยโทรมาวันนี้ ให้ถึง สองพัน สิทธิ์นะครับเป็นโปรปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ซื้อ สอง แถม สาม หนึ่งล้านมิลลิกรัมครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ
โทรมาจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่คือเป็นการเริ่มต้นปีด้วยการที่คุณต้องดูแลสุขภาพของคุณด้วยคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดค่ะ วันนี้ขอบคุณเสี่ยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียกเชนเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนแบบเห็นเชนเป็นไอดอลเลยนะ
จากพันล้านเป็นหมื่นล้าน
ขอบคุณครับ
เป็นแสนล้าน
ในการทำกิน
อืม
อ่ะจัดมาจัดคำ
อ่ะคำคมนะคะเสี่ยขา อยากได้น้ำพริกติดต่อสุนารีสิจ๊ะ อยากได้สุขภาพดีต้องคอ
คอลลาจิคอลลาเจน
อะไรทีเดียวนะคะ
หมดเวลาแล้วพี่สุจ๋า
ไว้พบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดบ่ายโมงวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ